นี่ดูคันเบ็ดครับ นี่ อยู่ครับ ยังอยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 ดูครับคุณผู้ชม โอ้ ปลามีไซส์ครับ อันนี้ปลามีไซส์ อยู่ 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 อุ้ย อุ้ย ไซส์เอฟเลยครับคุณผู้ชม ไซส์เอฟเลยครับ โอ้ย มีติงอยู่ครับ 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 นี่ครับคันเบ็ดเราครับ มีติงอยู่ครับ มีติงอยู่ครับ โอ้ย ไซส์สวยครับคุณผู้ชม ไซส์สวยครับ ไซส์สวย อยู่ไหมครับ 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 นี่ครับคันเบ็ดเราครับ อยู่ไหมครับ โอ้ย อยู่ครับคุณผู้ชม อยู่ครับ อยู่ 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 ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมายามเบ็ดในตอนเช้าครับคุณผู้ชม นี่ครับ มีพี่ๆเข้ามาตัดข้าวอยู่ตรงนี้ครับ สามคนครับ นี่นาพ่อใหญ่มาครับ บ้านกระเดาครับ นี่ครับกำลังตัดหญ้า เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ตัดข้าวครับ นี่พ่อมาเพิ่นบอกว่ามันไอ้นั่นนะครับ มันสูงเกินนะครับ เพิ่นจะใส่ปุ๋ยครับ กลัวข้าวจะล้มครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นครับคุณผู้ชม ผมใส่เบ็ดไว้ 30 คันครับ ใส่ไว้แถวๆนี้ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ 14 คันครับ ไปตรงนี้ 14 คัน แล้วตรงนี้อีก 6 คันครับ อ่ะ มาลุ้นครับคุณผู้ชม จะพอมีตัวได้แต้มไหมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ วันนี้จะหมานไหม พอมีตัวได้แต้มหรือเปล่านะครับ ข้องก็ยังโบเบเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่มีหยังเลย อ่ะ มาลุ้นครับคุณผู้ชม จะพอมีตัวได้แต้มไหม เอ๊ะ ผมว่าผมลงเดินตรงคลองดีกว่า ข้าวสวยจริงๆครับคุณผู้ชม นี่ครับ ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ นี่ครับ พี่ๆเขาตัดข้าวปื๊ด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 กันอยู่แบบนี้ครับ นะครับ เป็นพื้นที่นาของพ่อใหญ่มานะครับ คุณพ่อมา ขอเพิ่นแล้วนะครับ มาใส่ เอามาใส่เลย มาใส่เลย เพิ่นว่านะครับ ปื๊ด อ่ะ มาดูคันนี้กันครับ ใส่ไว้เลียบๆทางอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับคันเบ็ดเรา โอ้ย บ่ถืก เหยื่อเป็นเหยื่อลูก เอ้า เบ็ดคันนี้หายครับคุณผู้ชม โอ้ คือโงลงไปอย่างนั้นครับ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ครับ เบ็ดเราใส่ไว้ตรงนี้ครับ อึ๊บ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมลงก่อน อึ๊บ เบ็ดโงไปครับ มีโอกาสครับ มีโอกาส เอา ปลาลูกคอกซะเนาะนี่ นี่ครับ เบ็ดเราครับ โอ้ อยู่คุณผู้ชม อยู่ อยู่ นี่ นี่ ดูคันเบ็ดครับ นี่ นี่ อยู่ครับ ยังอยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 ดูครับคุณผู้ชม โอ้ ปลามีไซส์ครับ อันนี้ปลามีไซส์ มาแล้วครับ แต้มที่หนึ่งมาแล้ว นี่ครับ มันมานะคุณผู้ชม นี่ อุ้ย ไซส์ใหญ่อยู่ครับคุณผู้ชม โอ้ คือ เดี๋ยวผมขอเก็บปลากันครับคุณผู้ชม เฮ้ย มาแล้วนะครับ ข้องยังไม่มีอะไรเลยครับ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวเอาเข่าของ โอ้ เจ้า เจ้า โอ้ หลุดซะเนาะ โอ้ย เดี๋ยวขอเก็บปลากันครับคุณผู้ชม มันหมาน มันหมาน แต้มแรกมาแล้วครับ มาดูกันต่อคุณผู้ชม ตรงนี้มีทั้งหมดหกคันครับ มันอยู่ครับ มันอยู่ มันอยู่แบบนี้ มาดูกันต่อครับ จะมีตัวไหม ตัวนี้หล่อนครับ ตัวนี้หล่อน ตัวนี้หล่อน เดี๋ยวดูตรงนี้ให้จบก่อนเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ตัวนี้งงๆลงไปไหม งงๆไหมครับ งงๆไหม นะครับ มันจะมีตัวหรือเปล่าครับ ตัวนี้สีงงๆลงไปครับ นะครับ เบ็ดเรางงๆลงไปครับ อยู่ไหม อยู่ไหมครับ โอ้ ไม่อยู่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดแถบนี้ก่อนครับ กลับมาดูฝั่งนี้กันต่อคุณผู้ชม จะมีตัวเพิ่มไหมนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ เป็นปลาช่อนไซส์กำลังงามเลยครับคุณผู้ชม อึด นี่ครับ ก็ใส่ไว้แถวๆนี้เลยนะครับ แต่เราต้องเดินดีๆครับคุณผู้ชม เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วล้มครับ ไอ้ยังยุกยิกยิกอยู่นี่ ไม่ได้ใส่ครับคุณผู้ชม เบ็ดหายไปอันนึง นี่ครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ เงียบกริบ เฮ้ย สิมีโตเพิ่มบ่ล่ะปัตตานี โอ้ นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ของทุ่งกุลาร้องไห้ โอ้ แต่คันข้างหน้ามันรู้สึกโก่มๆลงครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไร แค่กอไผ่ครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ เดี๋ยวผมขอวางก่อนครับ วางของกันครับ นี่ครับ นั่นครับ คันข้างหน้าครับ คันนี้หล่อนครับ ไม่มีอะไรครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร หล่อนครับ นี่ครับ คันข้างหน้ามันก้มลงครับ เพิ่มไหมครับ มีแต้มไหมครับ ยังอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับคุณผู้ชม อยู่ไหมครับ เงียบกริบครับ เงียบกริบ อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ หลุดครับคุณผู้ชม โอ้ย บ่ถืกครับ เอ้ย บ่แม่นถืกอยู่แต่หลุดครับ โอ้ นี่ครับ ใส่ก็มาไม่ไกลครับ จากถนนครับ เดินแค่นี้ครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวไปลุ้นฝั่งโน้นต่อ เหลืออีก 20 คันครับ ครับ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชม ได้มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ ยามเบ็ดตอนเช้าๆ ในทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ใส่เบ็ดหาปลา ทุ่งกุลาร้องไห้ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ ดูกันต่อครับคุณผู้ชม จะมีตัวได้แต้มกันเพิ่มไหมครับ เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อลูกกบครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับคุณผู้ชม ข้าวก็สวยจริงๆ ครับ ปีนี้ยอมรับครับ โอ้ งามอีหลี นี่ครับ เก็บมาแล้วส่วนหนึ่งครับ เหลืออยู่ประมาณ 10 คันครับ 10 คันเห็นจะได้ ดูไปยาวๆ เลยแล้วก็เก็บกลับมาดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับเบ็ดเรา ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ หล่อนครับ ปลามันตัวเล็กบ่ครับ แต่ตัวที่ได้มามันเป็นตัวไซส์โอเคนะ มันปลาเก่าแล้วครับ นี่ครับ ก็ใส่ซ่อนๆ ไว้อย่างนี้ครับ ครับ ติดถนนเลยครับ ติดทางเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เบ็ดเรา ไม่หือไม่อือเลยครับ โอ้ย สิมีแต้มบ่ล่ะบัดนี้ อึด คันนี้ก็ยังชี้เกเดอยู่เลยครับ นี่ครับ น้ำไม่ค่อยมีครับ ฝนไม่ได้ตกครับ น้ำก็ไม่ค่อยมี นี่ครับ เบ็ดเรา ก็ปักลงได้ ปักลงไปลึกหน่อยครับ เพราะมันไม่มีน้ำจริงๆ ครับคุณผู้ชม โอ้ยเนาะ สิได้จักโตบ่ล่ะนี่ คันข้างหน้ามีอาการครับคุณผู้ชม มีอาการ มีอาการ นี่ครับ เดี๋ยวผมวางกันครับ จะอยู่ไหมครับ จะอยู่ไหมครับ นี่ครับ เบ็ดเราครับ นี่ครับ เบ็ดเราครับ นี่ครับ ต้นไม้ยังอยู่นี่ อยู่ไหมครับ ต้องมาดูกันว่าอยู่ โอ้ อยู่ อยู่ครับคุณผู้ชม อยู่ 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 โอ้ย โอ้ย ไซส์เอฟเลยครับคุณผู้ชม ไซส์เอฟเลยครับ โอ้ย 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 ปลาช่อนตัวใหญ่เลยครับคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย คือหมานแท้ละบัดนี้ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม คันที่สี่ของฝั่งนี้ครับ โอ้ย โอ้ย มัน มัน โอ้ ดูครับ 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 โอ้ย ไซส์ใหญ่เลยครับคุณผู้ชม โอ้ อุ้ย ปลาคือตัวใหญ่แท้ โอ้ย มัน มัน มันครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับคุณผู้ชม โอ้ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชม เฮ้ย อุ้ย สองแต้มแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ย ตัวใหญ่จริงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเบ็ดเราปักไว้อย่างนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีเดียว โอ้ บรรยากาศดีจริงๆคุณผู้ชม ตอนเช้าวันอาทิตย์อย่างนี้นะครับ วันหยุดเราก็มาหาใส่เบ็ดครับคุณผู้ชม พอได้กับข้าวครับ ได้อยู่กับวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ โอ้ อุ้ย คันนี้ก็จำครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม ดูกันอะไรครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม อะไรเกิดขึ้นครับ ต่อกันเลยครับ นั่นครับ คันนั้นครับ อุ้ย อุ้ย มีติงอยู่ครับ เมื่อกี้มีติงอยู่ มีติงอยู่ครับ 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 นี่ครับ คันเบ็ดเราครับ มีติงอยู่ครับ มีติงอยู่ครับ โอ้ย ไซส์สวยครับคุณผู้ชม ไซส์สวยครับ ไซส์สวย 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 โอ้ย โอ้ย หมานๆครับคุณผู้ชม อุ้ย แต้มที่สามนะครับ โอ้ย ปลาไซส์สวยเลยครับ โอ้ย ติดเรียงคันเลยครับคุณผู้ชม อุ้ย นั่นครับ คันนั้นครับ ตัวใหญ่ครับ แล้วก็มานี่ครับ อุ้ย ติดซ้อนกันเลยครับคุณผู้ชม อุ้ย หมาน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  อุ้ย อุ้ย โอ้ แต้มที่สองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ของแตกครับคุณผู้ชม เอา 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 เฮีย เฮ้ย อึ๊บ โอ้ นี่ครับคุณผู้ชม ไซส์ใหญ่ครับ โอ้ เอา โอเคครับคุณผู้ชม ผมเก็บปลาก่อนครับ เฮ้ย สามแต้มเลยครับคุณผู้ชม ติดซ้อนกันเลยครับ นั่นครับ คันที่ผมเสียบไว้ตรงนั้นนิดนึง เดี๋ยวเสียบไว้ตรงนี้นึงครับ เฮ้ย โอ้ย มัน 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 <laughs> โอ้ย สองคันซ้อนเลยครับคุณผู้ชม อุ้ย แจ่ม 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 โอ้ย คักแฮง คักแฮง เฮ็ด เอ้า อุ้ย ตัวนี้ก็หมุนเอเล่เหมือนกันคุณผู้ชม ตัวนี้ก็หมุนเอเล่เหมือนกัน นี่ครับคันเบ็ดเรา อยู่ปะล่ะปะนี่ นี่ครับ อยู่ไหมครับ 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 นี่ครับคันเบ็ดเราครับ อยู่ไหมครับ โอ้ย อยู่ครับคุณผู้ชม อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ <laughs> อุ้ย อุ้ย ซ้อนสามเลยครับคุณผู้ชม สามคันเลยครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวครับคุณผู้ชม โอ้ อุ้ย อุ้ย ปลาไซส์ใหญ่เลยครับคุณผู้ชม โอ้ อุ้ย อุ้ย ปลานาอะไรจะไซส์ใหญ่นะครับ อุ้ย สามคันซ้อนเลยครับ โอ้ โอ้ แต้มที่สี่ครับคุณผู้ชม อุ้ย มันหมาน มันหมาน โอ้ โอ้โห นี่ครับ โอ้ โอ้ ไซส์สวยเลยครับคุณผู้ชม โอ้ย หมานหมานครับ สี่แต้มครับ โอ้ย <laughs> โอ้ย หมานหมานครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่ครับคุณผู้ชม อุ้ย ข้องแตกครับคุณผู้ชม สี่แต้มครับ อุ้ย กองอีเล่ครับ หนักอึ้งตึงแล้วครับ เฮ้ย <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ อุ้ย หมานจริงๆ ครับ หมานจริงๆ ครับ โอ้ย สามคันติดเลยครับ อู้ อุ้ย สุดยอดครับ บรรยากาศดีครับ น้ำแค่นี้เองครับคุณผู้ชม อุ้ย น้ำน้อยๆ ก็ถืกครับคุณผู้ชม อุ้ย ปลามีแต่ตัวโตๆ คุณผู้ชม อุ้ย มันๆ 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 เดี๋ยวไปดูกันต่อคุณผู้ชม นะครับ สามคันซ้อนเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้ ติดแบบเรียงคันเลยครับ สามคันซ้อนเลยครับ บึ๊บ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  มันตัวนี้ แล้วปลาก็มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ โอ้ย คือหมานเถอะละมื้อนี้ โอ้ย ครับ ตอนนี้มาครับ มาดูกันครับ คันนี้ โอ้ย ไม่โดนครับ โดนคาบซิดครับ นี่ครับ เบ็ดเราครับ สายเบ็ดเบี่ยงมาทางซ้ายครับ ไม่ได้ครับตัวนี้ครับ เฮ้ย ไม่ได้ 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 คันนี้เป็นยังไงครับ คันนี้ก็หล่อนครับคุณผู้ชม แสดงว่ามีแนวมากิน เพราะลูกกบมันน่าจะไม่มีอะไรกินนะครับ นอกจากปลาไหลบก <laughs> ปลาไหลบกกับปลาครับ เอ้ย พอไหวอยู่ พอไหวอยู่ พอไหวอยู่แบบนี้ คันนี้ครับ คันนี้ก็หล่อนครับคุณผู้ชม หล่อนอิ้งติ้งครับ ไป โอ้ สี่แต้มแล้วครับคุณผู้ชม อันสุดท้าย อันสุดท้ายโก่งครับคุณผู้ชม อันสุดท้ายโก่ง โก่ง โก่ง โก่งลง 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 อยู่ปะ อยู่ไหมครับ เพราะตอนคืนเราไม่ได้มานั่นเลยนะครับ ตอนคืนเราไม่ได้มายามเลยครับ อยู่ไหมครับ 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 อยู่ อยู่ครับคุณผู้ชม อยู่ อยู่ ปลาเลย ปลาเลย อู้ ปลาเข็งก็ตัวใหญ่ครับคุณผู้ชม อุ้ย อุ้ย คือตัวใหญ่แท้ อุ้ย ปลาเข็งก็ตัวโตครับคุณผู้ชม อุ้ย ปลาติงโต ปลาเข็งก็ตัวโตครับ ดูกับฝ่ามือผมครับ อุ้ย โอ้ คือแฮง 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 อึ๊บ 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 โอ้ย นี่ครับ แต้มที่ 5 ครับ โอ้โห หมดแล้วครับเบ็ดครับ อุ้ย หมานหมานครับคุณผู้ชม วันนี้ได้มาห้าแต้มแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ย เอาละครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ วิวหลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านนะคุณผู้ชม อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับทีมงานบ้านนอก Station ครับ เจอกันอีกทีครับ อาทิตย์หน้าครับ สำหรับอาทิตย์นี้หมานอยู่ครับ พอได้แก้พอได้ปนครับ สุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม